สวัสดีครับน้องๆทุกคนกลับมาพบกับคลิปสอน Python จากพี่ๆชมรม Clique นะครับ ในคลิปนี้จะเป็น โจทย์ quiz ที่ถูกจำออกมานั่นเองนะครับ ก็เรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่าครับ ในโจทย์บอกว่าในหอสมุดแห่งหนึ่งจะมีหนังสืออยู่หลายเล่มด้วยกัน โดยหนังสือแต่ละเล่มจะมีรหัสหนังสือ มีรูปแบบเป็น YYXXCC ตรงนี้นะครับ โดย YY เนี่ยคือเลข 2 หลักท้ายของ ปีพิมพ์หนังสือนั่นเอง ส่วน CC คือรหัสหมวดของหนังสือเล่มนั้นนะครับ ส่วน XX เนี่ยก็คือรหัสหนังสือ โดยจะมีทั้งหมด 3-7 ตัวนะครับ และในโจทย์บอกว่าจะไม่มีหนังสือในหอสมุด เล่มใดที่พิมพ์ก่อนปี 2460 เลยครับ ต่อมาเป็นโจทย์นะครับ โจทย์บอกว่าเราจะเลือกหนังสือออกมาเล่มหนึ่งนะครับ โดยจะมีรหัสหนังสือเป็น เท่านี้ก็คือ input เนี่ยเราจะรับรหัสหนังสือที่เราเลือกมา ส่วน input ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น เงื่อนไขในการเลือกหนังสือฮะก็คือจะมีอยู่2ค่าด้วยกัน ก็คือจะมีเลข1ซึ่งหมายถึงว่าให้เลือกหนังสือที่มีอายุมากกว่าหรือเท่ากับอายุที่กำหนด ส่วนเลข2หมายถึงให้เลือกหนังสือที่อายุน้อยกว่าหรือเท่ากับอายุที่กำหนดนั่นเอง ต่อมา เป็นอายุหนัง input ถัดมาก็จะเป็นอายุหนังของหนังสือที่ต้องการ โดยอายุของหนังสือที่เราต้องการเนี่ยจะนับถึงปี 2558 นะครับ ฮะ input ตัวสุดท้ายก็คือเลขหมวดหนังสือที่ต้องการนะครับ และ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือว่า ไอ้หนังสือที่เราเลือกมาเนี่ยตรงตามเงื่อนไขในการเลือกหนังสือของเราหรือไม่ ถ้า ตรงตาม เงื่อนไขของเราก็ให้ ตอบว่า true แต่ถ้าเกิดไม่ตรงตามเงื่อนไขที่เราเลือกหนังสือก็ให้ตอบว่า false นั่นเองนะครับ จากการตีความของโจทย์แล้วเนี่ย พี่คาดว่า ไอ ปีพิมพ์ของหนังสือ ในหอสมุดทุกเล่มจะอยู่ในช่วง ปี 2460 ถึง 2558 นะครับ จากที่อ่านโจทย์มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เสริมความเข้าใจนะครับ ก็ input ก็คือเท่านี้นะครับ output ก็คือเท่านี้นะครับ จากโค้ดของหนังสือจะพบว่า หนังสือเนี่ยจะพิมพ์ปี 2470 นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ คือ ช่วงของหนังสือช่วงปีพิมพ์หนังสือเนี่ยจะอยู่ในช่วง 2460 ถึง 2558 นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเล่มนี้ พิมพ์ปี 2570 ก็จะไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่ามันไม่อยู่ในช่วง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือหนังสือนี้ พิมพ์ปี 2470 นะครับ ต่อมา สองหลักท้ายตรงนี้จะเป็นเลข ของประเภทเลขหมวดหนังสือที่เราต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ อยู่หมวด 8 นะครับ ต่อมาเรามาดู input ตัวต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เงื่อนไขในการเลือกหนังสือ ซึ่งหมายเลข1หมายความว่ามีอายุมากกว่าหรือเท่ากับอายุที่กำหนดนั่นเอง และอายุที่กำหนดคือเท่าไหร่ ก็เป็น input ถัดมาครับ ก็คืออายุหนังสือ ที่ต้องการก็คือ 50 ก็คือเราต้องการเลือกหนังสือที่มีอายุมากกว่า 50 ปี และ เราต้องการเลือกหนังสือที่มีเลขหมวดหนังสือเป็นเลข 8 ครับ เราก็มาวิเคราะห์ดูว่าไอ้หนังสือที่เราหยิบมาเนี่ย มีอายุ เท่าไหร่นั่นเองครับ ก็คือ เราก็เอา 2,558 นะครับ มาลบกับ 2,470 ก็จะได้อายุของหนังสือครับ ก็อายุของหนังสือ ที่ หยิบ มา คือ 2,558 ลบ 2,470 ซึ่งเท่ากับ 88 นั่นเอง 88 ปีครับ และ มีเลขหมวดหนังสือเป็นเลข 8 นะครับ ก็อันนี้ก็จะพบว่า หนังสือที่เราหยิบมาเนี่ยตรงตามเงื่อนไข เพราะว่ามีอายุของหนังสือมากกว่า อายุหนังสือที่เราต้องการก็คือ 50 ปี แต่ว่าอายุไอของหนังสือเนี่ยคือ 88 ปี ก็ตรงตามเงื่อนไข แล้วก็ หมวดหนังสือที่เลขหมวดหนังสือที่ต้องการก็ตรงกันด้วย เพราะฉะนั้น อันนี้จึงตอบว่า true นั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็มาดูวิธีทำกันดีกว่าครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าเราก็ต้องรับ input มาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็รับ input เลย นะครับก็ตั้งตัวแปร 4 ตัวกันมาก่อนครับ ตัวแรกพี่ให้ชื่อว่าโค้ดแล้วกัน โค้ดแล้วกัน ตัวที่ 2 ชื่อว่า option ตัวที่ 3 ชื่อว่า age แล้วกัน ตัวที่ 4 ชื่อว่า file category กัน เท่ากับ input พอได้ input เรามา dot strip ก่อนครับ Dot strip เพื่อตัด เป็นวรรคด้านหน้าด้านหลังทิ้ง แล้วเราก็สั่ง dot split นะครับ โดยที่ dot split เนี่ย มันจะแบ่ง string ที่มี เว้นวรรคอยู่ตรงกลางครับ ก็สมมติว่าเรามี string code ตามนี้แล้วกัน ตามนี้แล้วกัน ง่ายๆเลย เรามี string code ตามนี้ครับ คือ dot split เนี่ยจะแบ่ง string อันเนี้ยให้ออกมาเป็น 4 ส่วนนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะแบ่ง split เนี่ยมันจะแบ่งตามไอ้เว้นวรรคนะครับ ก็จะมีเว้นวรรคอยู่สามที่นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะแบ่ง string ออกมาเป็น 4 ตัวครับ โดยพอเมื่อมันแบ่งแล้ว string ตัวแรกเนี่ยจะไปอยู่ในตัวแปรตัวแรกครับ ก็คือ ไอเนี่ยจะไปอยู่ในโค้ดตัวนี้จะไปอยู่ใน option ตัวนี้จะไปอยู่ใน age และตัวนี้จะไปอยู่ใน file category นะครับ โอเค เมื่อเราได้ input ของเรามาแล้วเนี่ย แล้วก็มาทำให้ ทุกตัวเนี่ย กลายเป็น int กันดีกว่า จริงๆ ไม่ดีกว่า เรามาทำ กับ book code กันดีกว่า ก็ เราต้องการอะไรจากโค้ดมั่ง เราก็ต้องการปี ที่พิมพ์และก็ประเภทของหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เขียนกันเลยดีกว่า อันนี้ขอให้ชื่อตัวแปรชื่อ book year กัน เท่ากับ ก็ ปีพิมพ์จะอยู่ที่2ตัวแรกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เอาโค้ดตั้งแต่ตัวที่0ถึงตัวที่2มาครับ จากนั้นเราก็แปลงให้มันกลายเป็น int ซะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการคำนวณนั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้ book year มาแล้ว เราก็อยากได้ประเภทของ หนังสือนะครับ ก็ ประเภทหรือหมวดของหนังสือนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งตัวแปรชื่อว่า book อะไร book category แล้วกัน เท่ากับ โค้ดตัว ก็คือเราต้องการโค้ด2ตัวสุดท้ายนะครับ มีวิธีทำอยู่2วิธีก็คือเราเอา ความยาวของโค้ดเนี่ย มาลบ2ก็มีวิธีทำแบบแรกก็คือ เราเอา ช่องที่ความยาวลบ2ก็คือตัวนี้ ครับ ไปจนถึง len code ก็คือตัวสุดท้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็เอา2ตัวนี้มา หรือจะมีอีกวิธีซึ่งคิดว่ามันจะง่ายกว่าก็คือ เอาตั้งแต่ตัวที่ลบ2จนถึงตัวสุดท้ายนั่นเอง โดยที่ตัวที่ลบ2ก็คือ ตัวนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้คือตัวที่0ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือตัวที่ลบ1และตัวนี้คือตัวที่ลบ2นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตั้งแต่ตัวที่ลบ2จนถึงตัวสุดท้ายนั่นเอง ต่อมาแล้วก็แปลงให้มันกลายเป็น int ซะเพื่อจะได้ง่ายต่อการตรวจ เปรียบเทียบและการคำนวณนั่นเอง ที่เราต้องแปลง book category ให้กลายเป็น int อ่ะเพราะว่า ตอนที่เราใส่โค้ดหนังสือมามันจะเป็นรหัส 08 ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ไฟล์ category ที่เราใส่เข้ามาเนี่ย มันเป็นเลข 8 ตัวเดียวเพราะฉะนั้นการ ใช้ string เทียบมันจึง ยากต่อการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเราเลยแปลงให้มันกลายเป็น int เพื่อจะได้ง่ายต่อการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ ต่อมา แล้วก็ มาเปลี่ยน ปีกันดีกว่าครับตอนนี้ปีมันจะเป็นแค่2หลักอยู่แล้วก็เปลี่ยนปีให้มันกลายเป็น4หลักกันดีกว่าครับ คือ เขาบอกว่า หนังสือเนี่ยมันพิมพ์ปี 2460 จนถึงปี 2558 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้า ไอ้ book year น่ะ book year เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 60 มันจะเป็นที่แน่นอนว่า ไอ้2ตัวด้านหน้าจะต้องเป็น25แน่นอนเพราะว่า ถ้าสมมติเป็นอะไรดีสมมติเป็น50แล้วกันสมมติเป็น50ถ้าเราเอา24ไว้ด้านหน้าเนี่ยมันก็ ไม่อยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกรณีเดียวที่มันเป็นได้ก็คือ25เท่านั้นมันถึงจะอยู่ในช่วงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เงื่อนไขครับ if book year น้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่า60แล้วกัน ก็ให้ book year เท่ากับ book year บวก 2,500 นะครับ คือตอนนี้เรารู้2หลักท้ายใช่ไหมครับเราต้องการ2หลักแรกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอานี่บวก 2,500 เพื่อจะได้ทำให้ 25เนี่ยไปอยู่หลักแรกนะครับก็คือจะเป็น 2,500 แล้วก็ตามด้วย book year นะครับ จากนั้นเราก็ else ลงไปครับถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ60นะครับ แล้วก็ สั่งให้ book year เท่ากับ book year บวก 2,400 ครับ ก็ประมาณนี้ครับอ้อ จากที่พี่อัดคลิปก่อนๆและอัพขึ้นไปก่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีน้องมา complain ประมาณว่า เนี่ยพี่ ผมมองไม่เห็นตัวอักษรเลยเวลาดูในแท็บเล็ตเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ ขยายให้แล้วกันเพราะว่าพี่อัดไปพี่ก็ลืมเหมือนกันว่า พี่ทำอะไรไปบ้างนะครับก็เอาสักเท่าไหร่ดี ที่น้องมองเห็น16พอไหมเนี่ย คิดว่าคงพอนะครับ น่าจะพอแหละเนาะ เอา18ไปแล้วกัน โอเคเท่านี้ก็น่าจะเห็นนะครับโอเค ต่อมาเมื่อเราได้ book year ที่ถูกต้องมาแล้ว แล้วก็มา ดู option กันดีกว่าครับ ก็ option จะมี2 option ก็คือ ต้องการ อายุหนังสือที่มากกว่าหรือเท่ากับอายุที่กำหนดนะครับ กับน้อยกว่าหรือเท่ากับอายุที่กำหนดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ if ครับ แต่ก็อย่าลืมว่า option เนี่ยมันเป็น string อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ int ไปด้วยนะครับ โอเค ใส่ int เพื่อให้มันแปลงจาก string เป็น int นะครับ ก็ เท่ากับ1นะครับ ถ้า ก็คือจะมี2เคสด้วยกันก็คือ ก็มานี้นะครับ แล้วเราก็มาเติมโค้ดกันดีกว่าครับ มาดูในกรณีแรกครับ กรณีแรกบอกว่าเราต้องการ อายุหนังสือที่มากกว่าหรือเท่ากับ อายุหนังสือที่กำหนดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ if เพิ่มเติมนะครับ ใส่ if ใน if ก็ ถ้า2558ลบ book year อันนี้ก็คือการคำนวณอายุหนังสือจริงๆนั่นเองแล้วถามว่ามันมากกว่า อายุหนังสือที่เราต้องการไหม แล้วก็อย่าลืมแปลงเป็น int ด้วย เพราะว่า age เนี่ยเป็น string อยู่ นะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือเขาบอกว่า หนังสือเนี่ยจะตรงตามเงื่อนไขของเราก็คือมี2เงื่อนไขก็คือว่า หนังสือมีอายุตามที่เราต้องการไหมกับประเภทของหนังสือ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปรียบเทียบประเภทของหนังสือด้วยก็คือ book category นั่นเอง ถามว่ามันเท่ากับ ไฟล์ category หรือไม่ นะครับ แต่ว่าเราก็อย่าลืมว่าไฟล์ category เนี่ยมันเป็น string นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็แปลงให้มันกลายเป็น int ซะ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ขอเต็มหน้าเลยกันน้องจะได้เห็น นะครับ ถ้าตรงนะครับ อันนี้ถ้าตรงตามเงื่อนไขของมันก็ สั่ง print true นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงตามเงื่อนไขก็ใส่ else ไปครับ ก็ print false นั่นเอง ต่อมาเราก็มาดูเงื่อนไขที่ option เป็น 2 ซึ่งก็คือ อายุของหนังสือน้อยกว่าอายุที่เรากำหนดนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอก๊อปตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนเงื่อนไขมันซะ จากตรงนี้ที่บอกว่าอายุหนังสือมากกว่า อายุที่เราต้องการเราก็เปลี่ยนให้เป็นน้อยกว่าซะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับโค้ดของเรานั่นเอง ก็ลองมารันกันดูแล้วกัน เอาชื่ออะไรดี AAA ไปแล้วกันขี้เกียจตั้งชื่อนะครับ จากนั้นเราก็ลองใส่โค้ด input ที่เราต้องการไปดูครับฟึบ run true อ้าวถูกต้องแล้วครับ ก็คือ input นี้จะมีอายุจะมีปีพิมพ์ก็คือ 2470 นะครับ ตามที่บอกไปเมื่อกี้ ก็คืออายุคือ 88 ปี แล้วก็มันก็เลยมันมากกว่า 50 ก็ถูกต้องแล้วก็หมวดของหนังสือก็ตรงด้วยแต่ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ และเปลี่ยนเงื่อนไขจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า มันก็จะฟ้องออกมานั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับควิสข้อนี้กับข้อ Book Code นั่นเอง ก็ขอบคุณมากครับ